โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
าย
ขอน้อมถวาย
ผ้าป่า
ผ้าป่า
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
จุดประสงค์
จุดประสงค์
ในการสร้างแท้งน้ำบริการนำ
ในการสร้างแท้งน้ำ บ้ริการน้ำ
ในการปฏิบัติ
ในการปฏิบัติ
เป็นต้น
เป็นต้น
ณวัดป่าเขาโต๊ะแห่งนี้
ณวัดป่าเขาโต๊ะแห่งนี้
ขอพระสงฆ์จงรับ
ปัจจัยนี้พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ทอดผ้าป่า ในการทำแท้ง เพราะว่ามาวันนั้นอาจารย์สันเห็นในคลิป นะฮะ บอกว่าอยากจะมีแท้ง วันนั้นผมก็อุ่นก็คงจะถวายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า พอ มันผ่านสื่อไปแล้วนะฮะ มีผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของร้านเพชรเขาบอกว่าขอให้แม่ทำคนเดียวได้ไหม โจ้โจ้อย่าทำได้ไหม เออเขาโอนมาเลยฮะ โดยไม่คิดเลย สามหมื่นบาท แต่ว่าผมก็ขอแจมด้วย ครับ
สาธ
หมุวกด้วยครับ
หมดเลยหมดเลย
อาจารย์ครับ
ก็บางองค์ก็มานอนสองสามคืนแล้วพรุ่งนี้ก็กลับเยอะ กลับมาเยอะเหมือนกัน
แต่องค์ไหนที่ยังไม่ได้เสื้อหนาวครับ
ทางนี้องค์หนึ่งเจ้านี่ทางนี้องค์หนึ่งใครยังไม่ได้บอก
มาเนาะโอ้ยยังทันครับอาจารย์ออส
อาจารย์ออสอาจารย์ออส
อาจารย์จ่อยครับ
อาจารย์ใจได้สองเลยบอก
สาธุนะคะ
อาจารย์ปีหลวงพี่เจ้าศาสตร์สาธุ
จะได้ไปอมอุ่นๆครับคุณยาย
ยายแก่เท่า ทำไม่ครบเราก็มอบนี่ได้โจ้มอบไอ้
ครับ
ไอ้หน้าตึงยังเลยแปดสิบ
อ๋อ
ใช้ยาธรรมะ <laughs> ยุดเดิมแม่ตอบตอบถูกใจ
พี่มาไกลครับคุณพี่ครับที่ระลึกพร้อมแล้วพี่ครับ
แล้วฉัน
อ่ะฝากส่งต่อเลยฮะ อ่ะฝากส่งต่ออยู่จะ
ไม่ค่อยขอเขาไม่ค่อยเป็นวันนั้นอาตมาหน้าด้านจนนะ <laughs> อาตมาเลยที่ทำไงวะอยากได้โจ้เขาช่วยได้อยู่ดูไปก็เลยไปพูดโจ้มานี่โจ้ไปตุ๊กกี้มานี่ก็เลยไปคุยเรื่องน้ำนี่แหละ คือจะทำแทงน้ำทำเสาปูนนะโยมเอาเหล็กดีๆแล้วก็ทำเสาแล้วก็เอาแทงไปไว้ข้างบนแล้วก็ น้ำโซลาร์เซลล์ปล่อยจากนี้ไปพออาตมาลองเจาะตั้ง สามบ่อแล้วไม่ออกโซลาร์เซลล์จากตรงนี้ น้ำประปาไปก็แตกไปไม่ถึงด้วย แต่ก่อนอาตมาเคยใส่ที่โยมตุ๊กกี้ไปเปิดน้ำน่ะ คือน้ำประปาเคยไปคิดว่าจะถึงไม่ถึง ก็เลยเป็นปัญหามาตลอดมา สามหมื่น บาทนะแล้วก็ ทางคณะสายบุญสุรินทร์ทีวีโดยโยมโจ้อีก หนึ่งหมื่น บาทเป็น สี่หมื่น บาท ขออันสาธุพร้อมกัน น้ำกระจายน้ำไปทั่วบริเวณ ปฏิบัติเพราะอย่างอื่นไม่ให้เจริญหรอก มีห้องน้ำเฉพาะเป็นจุดๆแล้วก็ น้ำก็ไปถึงตามจุด นะน้ำนี่ต้องต้องถึงตามจุดมันก็ดีถือว่าธุดงค์แบบชั้นสามน้ำสะดวกหน่อยไม่ต้องไป ลงไปในคลองลึกๆเหมือนครูบาอาจารย์ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกนิดหนึ่งเรื่องน้ำ กับห้องน้ำแค่นั้นแหละกุฏิไม่มี มีแต่ป่าพยายามให้เป็นป่าให้สัตว์ป่าอยู่แล้วก็พวกเราก็ได้สายป่าในการสร้างบุญบารมีกัน อ่าแล้วก็จะเป็นท่อน้ำอย่างปัจจัย สี่หมื่น บาทนี้ ถ้าเหลือยังไงก็เป็นท่อน้ำไอ้ท่อ พี วี ซี อ่ะต้องกระจายไปทั่วก๊อกน้ำอันนี้พวกข้อต่อต่างๆนี่แหละแต่อาตมาก็นิมโจ้บอกอาตมาก็ ว่าเออประมาณ สามหมื่น บาทถ้าได้แล้วก็จะเป็นค่าท่ออะไรไปเนี่ยอยากได้สี่หมื่นเนี่ยไม่ไปไหน ปัจจัยอย่างอาตมาพูดจริงๆนะ มีคุณเคยมาเปิด มาเปิดที่เขาโต๊ะให้เจริญมาเปิดบางทีบายสีเยอะแยะ มาทำพิธีเปิดให้อาตมาเนี่ยโยมคือเขาก็อยากจะสร้างเนาะเขาเคยเกิดที่นี่ตายนี่หรอกแต่ว่าพอดีโยม โยมโจ้มามาช่วยอาตมามาพูดต่อหน้าแหละคือ มาช่วยมาทำรายการมาทำรายการ เรื่องการปฏิบัติธรรมที่นี่ปีที่แล้วเนี่ยครบปีพอดีนี่ครบปีปีพอดี เหมือนกับเปิดอาตมาว่ายิ่งยิ่งกว่าอะไรอีกเปิดแล้วก็อาตมาก็ได้ปัจจัยมา สร้างไม่ว่าจะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวเกวียนเกวียนใหญ่อ่ะอันนั้น แล้วต่างๆอาคารนี่น่ะ ในส่วนเยอะนะได้ได้จาก SURINTV วันนี้พูดจากใจจริงพูดให้เทวดาฟ้าดินให้โยมได้รู้คือไม่ใช่แต่พูดจากใจจริงว่า ว่าได้มา คือมันเจริญบางคนนี่อย่างเมนเนี่ยอาตมาก็ได้ จากชาวบ้านกฐินเป็นผ้าป่าก็แสนกว่าในจากสาย SURINTV ก็เยอะแล้วก็สายคนอื่นบ้างประปรายก็มีอย่างกับ กรุงเทพแม่บุญธรรมอาตมาก็หนึ่งแสนและแกเตรียมจะทำไอ้ โรงพับศพอีกหนึ่งแสนอันนี้เป็นที่ทบมาในกฐินนั่นแหละ กฐินอาตมาก็ที่ยมโจ้มาช่วยได้หกหกแสนกว่า สายตลาดไทยและญาติโยมรวมกันด้วยก็หกแสนคือทำอะไรแล้วมันติดมือโยมมันก่อสร้างแล้วมันไปไม่ได้ก็เลย เอ๊ะเราเก็บวัดศาสนาได้แล้วก็ได้สร้างเนี่ยได้เยอะแล้วก็ นี่พูดจากใจจริงว่าได้จากโยม SURINTV เยอะอาตมา แล้วก็อนุโมทนา โยมได้บุญได้กุศลได้นำความเจริญมา สู่ที่นี่ก็ได้ โอ้ล้านเจ็ดล้านแปดมั้งโจทั้งหมด
ครับ
น่าจะได้ประมาณนั้นส่วนที่อื่นขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่มั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง ดีงามทุกอย่างนั่นแหละเจริญสุขร่ำรวย ต่อไปก็ทำ ยะถาบริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังอนังอุปกาปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถาโค เวนัสสตุมาเตภวัตวันต กายุโกภวะอภิวาดานาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมอายุวันโนสุขัง ภาลังทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัตถวาอเนชยสิทธิทานัง ทิปากยังสุขังพลาจะโปขังบุตถิจยสวะสัตวัสสาจะอายุปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสาภาเวนัสดาสดทิภวันตุเตภวะตุสัมภมังคลานุภาเวนัสดาสดทิภวันตุเตภวตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสดาสดทิ ภาวันตุเต อภัยเมตตาเนาะปะตามสาธุปุญญัง
สาธุปุญญัง
อุทิศทานัง
อุทิศทานัง
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทุกทั่วหน้า
ทุกทั่วหน้า
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญในครั้งนี้
ได้บำเพ็ญในครั้งนี้
และอุทิศ
และอุทิศ
ให้แล้วนี่นั่นเถิด
ให้แล้วนี่นั้นเถิด
โจไปพักก็ได้เดินโอ้ ส่งมาจากสังคม ตังสัทธมะสัสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอารปิสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิรปรินิพุโตปิ ปานาสา อิเมสการเรลุกะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ส วาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อามิ อันดาดานิมยันตังภะคะวันตังวาจายาอภิกายตุงปุปภาคนัมมการันเจวะพุทธานุสติโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวังกัลยาโนกิติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวะชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโด อนุปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธปมรณังศิรสาจิเนตัง พุทโธโยสาภปะนินางสารนังเทวหัง พุทธัสสะหัสสมิดาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร จหิทัสสเม พุทธัสสะหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตันจิดัง นางอัญญังพุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะวันเตยังสัตตุสาเมปิอันตรายาเม มาเหสงตัสสเตจัสสะ สวากาโตภะคะวตาธัมโม โกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาตตาดิโกสยโย โยมาคปาคปติยังติวิโมขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตดาถา